วันนี้อาตมาภาพก็ขอให้ชีวิตของคุณญาติคุณโยมทุกคนจงเป็นมงคลแล้วก็งดงามไปตามฝัน ขอให้ทุกวันจงมีความสดชื่นและแจ่มใส ขอให้ทุกวัน ที่ก้าวไป อย่างปลอดภัยและมีความมั่นใจในตัวเอง ขอให้ ทุกคนจงสู้ เพื่อ ชีวิตเพื่อความดำรงอยู่นะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เลี้ยงผัวเลี้ยงเมียเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเลี้ยงตาเลี้ยงยายมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยกับภัยธรรมชาติหรือว่าภัยสังคมหรือว่าภัยในทุกด้าน จงแคล้วคลาด อยู่ดีมีสุข อาตมาภาพ ก็ขอฝากไว้เป็นมงคลชีวิตนะกับทุกๆชีวิตทุกๆคนนะธรรมะเพื่อชีวิตอย่าไปคิดอะไรมากนะ ตอกใจใส่ธรรมตอกเข้าไปปัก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 เข้าให้ อ่า ชีวิตก็จะเป็นมงคลจะเป็นความสุขแล้วจะดีเองอาตมาภาพก็ขอเจริญพร